การเรียนรู้ด้านวิชาชีพและลงมือปฏิบัติของนักเรียนสามเณรโรงเรียนวัดหยวนวิทยาอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเป็นไปตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชประสงค์ให้นักเรียนสามเณรได้เรียนรู้ในสายวิชาชีพจึงจัดส่งช่างสิบหมู่มาสอนงานปูนปั้นแกะสลักช่างปูน
เป็นการส่งเสริมเพราะพระองค์ท่าน ส่งเสริมด้านวิชาชีพให้ให้พระภิกษุสามเณรอยู่แล้วไม่ว่าเป็นอาคารเล็กอาคารน้อยก็ส่วนใหญ่แม้แต่กระเบื้องตรงนี้ก็เณรเขาก็จะทำหาช่างเข้ามาหาช่างมาแล้วเป็นผู้ ดูแลควบคุมและเณรก็ทำกันตาม ศาลาเล็กศาลาน้อยต่างๆอะไรตรงนี้แม้แต่ปูบล็อกตรงนี้ก็ต้องต้องทำกัน แต่ดูแล้วมันมันก็ไม่สดสวยงดงามอะไรแต่ฝีไม้ลายมือเราถือว่า พอพอไปได้อะไรทำนองนี้อีกหน่อยเณรถ้าจบไปแล้วก็ทุกรูปทุกนามก็ยังยังไม่แน่ไม่นอนไม่จะอยู่ต่อไปในเพศบรรพชิตไหมถ้าในโอกาสต่อไปเขาศึกษาลาเพศไปก็ อาจจะเป็นวิชาที่มีฮะมีฮะจบไปแล้วก็ยัง ไม่ได้รับราชการไม่ทำอะไรเป็นครูบาอาจารย์ก็เป็นช่างปูนช่างไม้ช่างอะไร ก็เยอะฮะ
โรงเรียนวัดหยวนวิทยายังพัฒนาการเรียนการสอนให้เท่าเทียมกับโรงเรียนปกติทั่วไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยแต่สิ่งที่ได้รับมากกว่าโรงเรียนทั่วไปคือการปฏิบัติที่อยู่ในศีลที่กำหนดไว้
แต่มายุคหลังนี่ยอมรับว่าเออพระภิกษุสามเณรก็มีสื่อมีอะไรขึ้นมาแต่ว่าการควบคุมดูแลก็เป็นแบบแบบฉบับของพระอย่างน้อยอาตมาคิดว่าหนึ่งเขามาอยู่ตรงนี้เขายังมีการนุ่งห่มเป็นผ้าเหลืองสอง ได้โกนหัวโกนคิ้วเขายังนึกตัวเองว่าแตกต่างจากคฤหัสถ์ เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเน้นสอนเรื่องบรรพชิตพิจารณาสิบข้ออย่างน้อยเขาก็สำนึกอย่างนี้สามเขาก็สาสามารถที่อยู่กับวัดกับวามีพระโดยเฉพาะท่านเจ้าวาดควบคุมดูแลสี่ศรัทธาญาติโยมให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อีกหน่อยจิตสำนึกของเขาก็อาจจะต่างจากคฤหัสถ์ที่เป็นเป็นเด็กโดยทั่วไป
นักเรียนสามเณรในโรงเรียนวัดหยวนวิทยาได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้กับตัวเองในชีวิตประจำวัน
ได้ เรียนรู้เรื่องพระพุทธศาสนา
ปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ไหมคะหลักคำสอนต่าง
ได้ครับ
ๆเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ไม่พูดโกหกครับ ไม่ลักทรัพย์ แล้วไม่ดื่มสุราครับ หรือสารเสพติดต่างๆครับ
ต้องตื่นเช้านะครับ ตื่นเช้ามากวาดลานวัดแล้วก็บิณฑบาตนะครับ กลับมา ท่องท่องมนต์นะครับ ได้ความรู้เยอะกว่าทำวัดนะครับ ได้บุญกุศลนะครับมากกว่าข้างนอก
เวลาสวดมนต์ทำวัดได้อะไรบ้างคะ
ได้บุญครับ บุญกุศลนะครับทำให้พ่อแม่มีบุญนะครับ
โรงเรียนวัดหยวนวิทยาเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ยังดูแลสามเณรทุกรูปที่เรียนอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รูปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รูป ด้วยการจัดรถรับส่งจากวัดอื่น เพื่อมาเรียนที่โรงเรียนวัดหยวนวิทยา และยังให้เจ้าอาวาสทุกวัดช่วยดูแลสามเณรที่จำวัดอยู่ในอำเภอเชียงคำทั้งหมด เพื่อให้สามเณรเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีงาม สามารถเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมจริยธรรมในสังคม
สนับสนุนโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ